ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel กู่ไม่กลับ อี้หลง กังฟูเส้าหลินยอมรับนิยมดื่มไวน์เพื่อบำรุงร่างกาย กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกครั้งเกี่ยวกับอี้หลง นักกังฟูเส้าหลินจากจีนที่ปัจจุบันความนิยมของเจ้าตัวก็ถือว่าตกลงไปมาก หลังไม่ได้ขึ้นสังเวียนเจอกับใครอีกเลยนับตั้งแต่เอาชนะฮองมานชอย นักสู้ร่างยักษ์ชาวเกาหลีใต้ในศึก MAS FIGHT เมื่อปลายปี 2018 แถมช่วงหลังยังมีการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ในแดนมังกรทำให้เจ้าตัวยิ่งร้างสังเวียนไปนาน มีเพียงแค่รายการชกโชว์ภายในประเทศเท่านั้น ซึ่งก็โดนกระแสโจมตีอย่างหนักว่าเป็นการต่อยเพื่อสร้างกระแสเท่านั้น จนทำให้มีวลีที่ว่าหากคุณอยากเป็นคนดังขอแค่ได้ชกกับอี้หลง คุณก็จะได้สิ่งนั้น ล่าสุดโซหู เว็บไซต์ดังของประเทศจีน ได้เปิดบทสัมภาษณ์ของเจ้าตัวที่ออกอาการหัวเสียเกี่ยวกับวลีดังกล่าวคำพูดพวกนี้มันเป็นการดูหมิ่นคนอื่นเกินไป ผมอยากให้ผู้คนมองว่ากังฟูที่แท้จริงนั้นต้องฝึกฝนอย่างหนัก ผมอยากให้ใช้คำว่า หากคุณอยากเป็นคนดังจงฝึกหนักอย่างอี้หลงมากกว่า ผมจะพาเขาไปฝึกกังฟู และทำให้เขาเป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์ด้วยความมุมานะมากกว่าที่จะมาเกาะกระแสเพื่อดังแบบนี้ นอกจากนี้กับกระแสข่าวที่ว่านักชกแดนมังกรวัย 33 ปีกำลังหลงไหลการใช้ชีวิตแบบหรูหราติดแอลกอฮอล์อย่างหนัก ปล่อยตัวในสภาพที่อ้วนฉุ จนทำให้แฟนหมัดมวยต้องตกใจ หลังปล่อยให้น้ำหนักตัวพุ่งทะลุเกิน 90 กิโลกรัมเข้าไปแล้ว แถมในช่วง 2 ปีหลัง เจ้าตัวน้ำหนักเพิ่มขึ้นถึง 20 กิโลกรัมทีเดียว ซึ่งพิกัดชกปกติของเขาคือ 70 กิโลกรัม เกี่ยวกับเรื่องนี้เจ้าตัวให้สัมภาษณ์แบบเห็นต่างว่า การดื่มทำให้ผู้คนมีความสุข และยังเป็นวิธีการเข้าสังคมที่ดีอีกด้วย พลังงานจากเครื่องดื่มไวน์ก็ทำมาจากผลไม้หมัก ซึ่งมันให้พลังงานและแคลอรี่ที่ช่วยบำรุงร่างกาย อย่างไรก็ตาม คุณต้องมีร่างกายที่จะดูดซึมมันได้อย่างเพียงพอ ไม่อย่างนั้นมันก็จะส่งผลเสียต่อร่างกาย ซึ่งทันทีที่บทสัมภาษณ์นี้ถูกเผยแพร่ เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากแฟนๆ ว่าเหตุใดเจ้าตัวถึงเป็นไปได้มากขนาดนี้ ขาดวินัยและการดูแลตัวเอง แถมยังหลงไหลการดื่มเหล้าองุ่นก็คือไวน์จนทำให้มีสภาพอย่างที่เห็นกัน สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนๆบางส่วนที่อยากให้เจ้าตัวมุ่งมั่นที่จะหวนคืนสังเวียนขึ้นล้างตากับบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยชาวไทยอีกสักครั้ง